สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม MangoMan และคลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Rowdy Rathore 2012 เรียกข้าว่าธอร์เป็นหนังแอคชั่นดราม่าของอินเดียครับก่อนชมสปอยผมขอทุกคน1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง MangoMan ด้วยนะครับ วันนี้ผมมีโปรดีๆมาแนะนำครับ YouTube Premium ดูอิ่มจุใจแบบไม่มีโฆษณาคั่นเพียง 55 บาทต่อเดือนเท่านั้น สมัครง่ายมีแนะนำทุกขั้นตอนได้ทั้ง YouTube Premium แล้วก็ YouTube Music ใช้เมลตัวเองได้เลย แถมยกเลิกได้ตลอดเวลา ใช้ได้ทั้งระบบ iOS และก็ Android สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน คิวอาร์โค้ด หรือแอดไลน์ไปที่ @bowchi5 บอกว่ามาจากช่อง MangoMan เนี่ยลดจ่ายเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้น ตัวผมเองเนี่ยก็ใช้อยู่ครับบอกเลยว่าสะดวกต่อชีวิตมากๆ หนังเปิดมาที่ชินกีเด็กสาวคนหนึ่งที่นั่งฟังเพลงอยู่โรงพยาบาลซึ่งพอพยาบาลถามเธอว่าเธอทำอะไรเธอก็ตอบไปว่ากำลังฟังเพลงที่แม่เธอร้องอยู่แต่พอถามว่าแม่เธออยู่ที่ไหนเธอก็ตอบอย่างเศร้าใจว่าแม่เธอตายแล้วตัดมาที่บับจีเจ้าพ่อของเมืองแห่งหนึ่งที่ชอบเอาเปรียบประชาชนทุกคนอยู่เสมอและเขาเนี่ยก็ได้รับข่าวร้ายมากๆว่าวิครามราธอร์อดีตผู้การที่ซื่อสัตย์มากๆตอนนี้เขายังไม่ตายทั้งที่ก่อนหน้านั้นบับจีเนี่ยเคยส่งคนไปฆ่าเขาแล้วแท้ๆภาพตัดมาที่ศิวะหรือว่าพระเอกของเราเขามีอาชีพเป็นนักต้มตุ๋นซึ่งเขากับทูจีเพื่อนซีของเขาเนี่ยวันนี้ก็ได้มาต้มตุ๋นหลอกเอาเงินชาวบ้านเหมือนเดิมโดยทูจีได้ปลอมตัวเป็นโจรและพระเอกเป็นตำรวจซึ่งพระเอกเนี่ยก็แกล้งไล่จับแต่ก็ปล่อยให้ทูจีปล้นเงินชาวบ้านพอทั้งคู่ได้เงินมาแล้วเนี่ยทั้งสองก็มาแบ่งกันแต่สุดท้ายก็โดนพระเอกที่ใช้สมองสุดฉลาดโดยบอกว่านี่คือแผนเขาจนเอาเงินมาเป็นของตัวเองคนเดียวทูจีเนี่ยก็ได้แต่งงและเวลาที่พระเอกเดินไปไหนมาไหนเนี่ยเขาก็จะฉกโทรศัพท์ของผู้คนอยู่ประจำซึ่งเขาเองเนี่ยก็มีสาวที่ตัวเองแอบชอบนั่นคือโพลานางเอกของเรานั่นเองซึ่งเวลาเดินผ่านกันทั้งสองก็จะชอบยิ้มให้กันอยู่เสมอจนวันหนึ่งพระเอกได้เข้าไปคุยกับเธอเป็นครั้งแรกและก็บอกว่าเราเนี่ยช่างเหมาะสมกันเหลือเกินแต่นางเอกกลับงงเพราะว่าเธอไม่ได้บอกว่าชอบพระเอกสักหน่อยพระเอกก็ย้อนทันทีว่าที่ยิ้มให้เขานั้นไม่ได้แปลว่าชอบดอกหรือนางเอกก็อมยิ้มแต่ก็บอกว่าการยิ้มเนี่ยไม่ได้แปลว่าชอบซะหน่อยพระเอกจึงบอกว่าถ้าภายใน 24 ชั่วโมงจากนี้นางเอกไม่นึกถึงเขาเขาจะถือว่าเป็นการรักข้างเดียวแล้วหลังจากนั้นไม่ว่านางเอกจะไปที่ไหนเธอก็เห็นหน้าพระเอกอยู่ทุกที่เลยครับทั้งร้านกาแฟหรือว่าตอนขึ้นรถเธอจึงยอมรับว่าตัวเองเนี่ยชอบพระเอกจริงๆซึ่งแท้จริงแล้วเป็นฝีมือของพระเอกที่ร่วมมือกับคนแถวนั้นและคอยไปปรากฏตัวต่อหน้าเธอครับวันหนึ่งพระเอกเนี่ยบังเอิญเจอชายขาเป๋คนหนึ่งเขาจ้องมองพระเอกเหมือนคนที่รู้จักและก็เคารพแต่ว่าตอนนั้นพระเอกเนี่ยเพิ่งไปขโมยของมาครับจึงต้องวิ่งหนีชายเป๋คนนั้นก็วิ่งตามพร้อมกับเรียกพระเอกว่าพี่ชายและบอกว่าพระเอกนั้นยังไม่ตายหรือจนสุดท้ายชายเป๋คนนั้นเนี่ยก็ถูกรถชนพระเอกจึงช่วยนำตัวไปส่งโรงพยาบาลพอชายเป๋ฟื้นขึ้นพระเอกเนี่ยก็บอกว่าเขาจ่ายเงินค่ารักษาให้แล้วเลิกจ้องเขาสักทีและอย่าตามเขามาอีกแล้วพระเอกก็ออกมา ภาพตัดมาพระเอกเนี่ยก็ได้ไปหานางเอกที่บ้านของเธอครับพระเอกที่มองนางเอกจากด้านหลังเมื่อเห็นเอวสวยๆของเธอเขาก็อดใจไม่ไหวครับจนเผลอไปจับเอวเธอเข้านางเอกเนี่ยถึงกับพูดออกมาว่าไม่ละอายใจบ้างหรือยังไงพระเอกก็ตอบกลับไปว่าเขานั้นห้ามมันหลายครั้งแล้วแต่ไอ้มือบ้านี่มันก็ไม่ฟังแต่ถึงกระนั้นเธอก็ยังอ่อยพระเอกต่อแล้วทั้งคู่เนี่ยก็สวมกอดกันแต่แล้วนางเอกก็ได้ถามขึ้นว่าพระเอกทำงานอะไรซึ่งพระเอกก็นิ่งไปก่อนจะตอบออกมาแบบตรงๆว่าเขานั้นเป็นโจรเป็นนักต้มตุ๋นหลอกผู้คนเขาจะหลอกนางเอกก็ได้แต่ไม่ทำเพราะว่าอยากเริ่มต้นใหม่กับเธอจริงๆซึ่งนางเอกก็ชอบที่พระเอกบอกความจริงครับและก็ให้เขาสัญญาว่าหลังจากนี้จะเลิกเป็นขโมยพระเอกเนี่ยก็ตอบตกลงอย่างไวแล้วทั้งสองก็กอดกันอย่างตื่นเต้น ตัดมาที่เมืองเดบกา ติดล่าน้องชายสุดโหดของบับจี โดยตอนนั้นน้องเขยของบับจีก็รีบมาแจ้งข่าวกับติดล่าว่าวิครามราธอมันยังไม่ตาย ตอนนี้อยู่มุมไบ ติดล่าที่เพิ่งเผาบ้านชาวบ้านเสร็จเนี่ยก็สั่งบาบูลูกน้องอีกคนให้พาพรรคพวกไปที่มุมไบไปเก็บวิครามแล้วก็นำศีรษะมันกลับมาด้วย ซึ่งวิครามที่พวกนี้พูดถึงเนี่ยก็คือพระเอกของเรานั่นเองครับ แต่จะใช่พระเอกหรือเปล่า หรือพวกนี้จะเข้าใจผิดก็ต้องมาดูต่อไปแหละครับ พระเอกและทูจีทั้งคู่เนี่ยได้ยินคุณนายคนหนึ่งที่พูดกับลูกน้องตัวเองว่าในกล่องที่เขาถือมานี้มันมีเครื่องเพชรและก็ทองมากมาย พระเอกได้ยินแบบนั้น แม้จะรับปากกับนางเอกว่าจะเลิกเป็นขโมย แต่เขาก็อดใจไม่ไหว พวกเขาเนี่ยได้เข้าไปคุยกับคุณนาย และอาสาจะถือกล่องให้ คุณนายก็ตอบตกลงทันทีเพราะดูพระเอกไว้ใจได้ แล้วพวกเขาเนี่ยก็ขโมยกล่องเพชรมาได้สำเร็จ แต่ทว่าตอนที่พระเอกกำลังจะเปิดกล่องนั้น ชามาตำรวจคนหนึ่งครับก็ได้มาตรวจกล่อง และก็บอกให้พระเอกเนี่ยเปิดกล่องนั้นซะ ซึ่งพอเปิดออกเนี่ยพวกพระเอกก็ต้องตกใจเช่นกัน เพราะว่าเจอกับชินกีเด็กสาวคนหนึ่ง ซึ่งเด็กคนนี้เนี่ยเมื่อเห็นพระเอกเธอก็เรียกพระเอกว่าพ่อเลยครับ ชามาเนี่ยก็เข้าใจว่าพระเอกนั้นจะนำลูกไปขาย แต่พระเอกก็บอกว่าอากาศมันร้อนน่ะจึงเอาเด็กไว้ในกล่อง ชามาจึงบอกว่าเขานั้นจะมาตรวจที่บ้านพระเอกทุกวัน ถ้าวันไหนไม่เห็นเด็กเขาจะเอาเรื่องพระเอกแน่ พร้อมกับทิ้งท้ายว่าเด็กเนี่ยเป็นลูกนายจงเลี้ยงให้เหมือนลูก พระเอกเนี่ยก็พาลูกสาวจำเป็นกลับไปที่บ้านครับ แล้วก็บ่นกับทูจีว่าจะไปหลอกปล้นคุณนายแท้ๆ แต่ว่ากลับโดนหลอกซะเอง ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ถามย้ำกับชินกีตลอดว่าพ่อเธอคือใคร ซึ่งเธอก็ตอบเหมือนเดิมทุกครั้งว่าก็คุณไงทำให้พระเอกเนี่ยโกรธมาก เพราะว่าเขามั่นใจแน่นอนว่าเธอไม่ใช่ลูกเขา พระเอกได้พาชินกีออกไปเล่นเกมซ่อนหา โดยให้เธอนั้นขึ้นไปบนรถพร้อมกับนับ1 ถึง 10 เพื่อที่ตัวเขานั้นจะได้หนีออกมา และไม่ขอเจอเธออีกต่อไปทว่าตอนนั้นชามาก็ได้บุกไปที่บ้านของพระเอก ซึ่งก็ไม่เจอชินกี ซึ่งทูจีที่อยู่บ้านก็ได้บอกว่าพระเอกนั้นพาลูกสาวไปซื้อของครับ ชามาเนี่ยก็บอกว่าจะรอ ทูจีก็รีบบอกพระเอกในเรื่องนี้ทันที พอพระเอกรู้แบบนั้น เขาก็รีบไปหาตัวชินกี ทว่าตอนนั้นเนี่ยรถที่เธออยู่ก็ได้ขับออกไปพอดี แต่สุดท้ายพระเอกก็วิ่งตามจนทัน พระเอกเนี่ยพาชินกีกลับมาที่บ้าน พร้อมกับเค้กแล้วก็ลูกโป่งมากมาย พอชามาเห็นแบบนั้นก็วางใจ และก็บอกให้พระเอกเนี่ยดูแลลูกให้ดี แต่พอชามาออกไปเท่านั้น นางเอกก็ได้มาที่บ้านพระเอกครับ โดยไม่ได้บอกล่วงหน้า พระเอกเนี่ยก็รีบไปซ่อนลูกสาวทันที ซึ่งนางเอกพอเข้ามาแล้วก็แอบสงสัยว่ามีใครอยู่ในห้องน้ำแต่พระเอกนั้นก็แก้สถานการณ์ได้และก็ชวนเธอไปเที่ยวแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆด้วยกันอย่างมีความสุขหลายวันต่อมาครับพระเอกเนี่ยก็ได้ค้นที่กล่องของชินกีเพื่อจะสืบว่าเธอเป็นใครกันแน่เพราะถ้าเกิดนางเอกรู้เข้าว่าเขามีลูกเธอต้องโกรธพระเอกมากแน่ๆแต่พอค้นไปเรื่อยๆพระเอกก็ต้องตกใจมากครับเพราะว่าเขานั้นได้เจอกับรูปของชินกีที่ถ่ายกับเขาจริงๆซึ่งหน้าตาของพ่อชินกีเนี่ยเหมือนกับพระเอกแบบ 100% เลยครับพระเอกสตันไป3วิแต่พอได้สติเขาก็บอกว่ารูปนี้ไม่ใช่เขาแน่นอนคนนี้คือพ่อเด็กแค่หน้าเหมือนกับเขาเท่านั้นทำให้ชินกีเรียกเขาว่าพ่อนั่นเองพระเอกก็บอกกับทูจีว่าเรานั้นต้องตามหาพ่อเด็กให้เจอไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม แล้วหนังก็ตัดมาที่วิครามราธอร์พ่อของชินกีจริงๆครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นอดีตตำรวจที่ซื่อสัตย์มากๆเขามีบุคลิกที่โหดจริงจังดุดันซึ่งมีรูปร่างหน้าตาที่เหมือนกับพระเอกทุกประการเลยครับจะต่างกันก็แค่หนวดที่ตั้งกว่าเท่านั้นซึ่งตอนนั้นเขาก็กำลังจัดการกับพวกบับจีที่ได้ส่งมาฆ่าเขานั่นเองเขาบอกกับพวกมันว่าถ้าแตะต้องลูกสาวของเขาหรือแม้แต่จะคิดเขาจะฆ่ามันซะซึ่งขณะที่เขาไล่นักเลงอยู่นั้นวิครามเนี่ยก็ได้พลัดตกถนนครับและอาการป่วยของเขาก็กำเริบวิครามพยายามฝืนตัวไปยังก๊อกน้ำเขาเปิดก๊อกน้ำใส่หัวตัวเองจนอาการดีขึ้นซึ่งเขามีอาการป่วยที่ทำให้ปวดสมองเหมือนเส้นเลือดจะระเบิดเขาอาจตายได้ถ้าไม่ได้สัมผัสน้ำเร็วๆซึ่งขณะเดียวกันนั้นพระเอกและทูจีก็กำลังตามหาวิครามอยู่ทำให้พวกนักเลงที่นำโดยบาบูเนี่ยเห็นพระเอกเข้าพวกมันก็คิดว่านี่แหละคือวิครามแน่นอนพระเอกก็ขับรถหนีออกมาได้ทันโดยไม่ทันรู้ด้วยซ้ำว่ามีนักเลงนับสิบที่วิ่งตามเขาอยู่พอกลับไปบ้านเนี่ยพระเอกก็โกรธชินกีมากๆที่ทำให้ชีวิตของเขานั้นวุ่นวายไปหมดจนคืนหนึ่งระหว่างที่ชินกีหลับอยู่เขาได้ไปขว้างเครื่องฟังเพลงของชินกีชนฝาผนังจนเครื่องแตกออกจากกันและก็เข้านอนพอชินกีตื่นขึ้นเนี่ยและเห็นว่าเครื่องฟังเพลงของเธอพังชินกีก็ร้องไห้หนักมากๆจนพระเอกรู้สึกตัวชินกีก็บอกว่าเทปมันพังมันเป็นเพลงของแม่เธอพระเอกได้ฟังดังนั้นจึงซ่อมเทปให้เธอจนมันกลับมาฟังได้อีกครั้งชินกีเนี่ยดีใจมากๆเธอเข้าสวมกอดพระเอกแต่แล้วนางเอกก็ได้เข้ามาเห็นพระเอกอยู่กับชินกีพอดีเธอก็ช็อกมากแม้ว่าพระเอกนั้นจะบอกว่าเป็นโจรหรือบอกว่าไม่ชอบเด็กเธอก็ยังรับได้แต่นี่มันอะไรกันพระเอกกลับมีลูกแล้วซึ่งพระเอกเนี่ยก็พยายามจะอธิบายแต่นางเอกก็บอกให้หยุดทั้งหมดนั้นพระเอกหลอกลวงเธอและก็รีบเดินออกมาพระเอกก็เดินตามมาเพื่ออธิบายข้างนอกซึ่งนางเอกเนี่ยวันนี้เธอตั้งใจพาพ่อแม่มาหาพระเอกครับเธอบอกว่าเด็กคนนั้นเรียกพระเอกว่าพ่อพระเอกยังจะอธิบายอะไรอีกซึ่งไม่ว่าพระเอกจะพูดยังไงเนี่ยเธอก็ไม่ฟังแล้วแถมพ่อนางเอกก็ยังผลักพระเอกบอกว่าไม่ต้องพูดอีกแล้วแล้วพวกเขาก็ขับออกไปพระเอกอยู่กับชินกีแต่แล้วก็เกิดเรื่องขึ้นระหว่างเดินอยู่นั้นก็มีพวกนักเลงเนี่ยเข้ามาทำร้ายครับมันฟาดค้อนปอนใส่เขาดีที่พระเอกมองเห็นผ่านกระจกจึงหลบทันและตอนนั้นชามาเนี่ยก็ยิงฆ่ามันแต่ก็ไม่วายครับพวกมันอีกหลายคนก็วิ่งกรูกันมาชามาบอกพระเอกพาชินกีรีบหนีไปพวกมันจะฆ่าเธอชามาเนี่ยเข้าสู้กับนักเลงถ่วงเวลาไว้แต่พระเอกก็หนีไม่พ้นเพราะว่าถูกพวกมันดักหน้าพวกมันเนี่ยจับพระเอกไว้ ชายคนหนึ่งก็ยกมีดจะฆ่าพระเอกให้ตายแต่แล้วมันกลับตายเองเพราะว่าถูกแทงจากด้านหลังจากหญิงคนหนึ่งซึ่งเธอคนนี้ก็คือคุณนายที่หลอกพระเอกจนได้ชินกีมาเลี้ยงนั่นเองครับขอเรียกเธอว่าโบแล้วกันซึ่งพระเอกและโบเนี่ยก็เข้าสู้กับพวกมันแต่โบก็บอกพระเอกให้รีบพาชินกีหนีไปพระเอกอุ้มชินกีหนีออกมาแต่ตอนนั้นไอ้บาบูมันก็เล็งปืนใส่พระเอกทว่าทันใดนั้นชายขาเปก็พุ่งเข้าจัดการมันและตะโกนบอกพระเอกว่าพี่ให้รีบหนีไปพระเอกมองอย่างงงงวยว่านี่มันเรื่องอะไรกันวะแต่สุดท้ายพระเอกก็หนีไม่พ้นครับโดนพวกมันนับสิบล้อมเขาไว้พระเอกเขางงมากว่าพวกแกเป็นใครตามล่าเขาทำไมแล้วบาบูหัวหน้านักเลงที่รับหน้าที่มาสังหารวิครามมันก็เข้ามาพูดกับพระเอกว่าดูแกสิตัวสั่นไปด้วยความกลัววันนั้นยังปากดีว่าไม่กลัวตายพระเอกก็งงชิบหายว่าแกพูดเรื่องอะไรแล้วทันใดนั้นกล้องก็จับมายังมุมสูงครับวิครามราธอเขายืนอยู่บนนั่งร้านของตึกอย่างเท่วิครามเนี่ยดึงเหล็กที่มีใบเลื่อยออกมาซึ่งด้านล่างตอนนั้นพวกมันคนหนึ่งก็กำลังจะไปฆ่าพระเอกเพราะคิดว่าคือวิครามแต่แล้ววิครามก็โดดลงมาและฟันฆ่ามันในทันทีวิครามกำหมัดปนอะไรจะเท่ขนาดนี้ครับทุกคนในลานอึ้งตาค้างที่เห็นพระเอกและก็วิครามมีหน้าตาเหมือนกันมากๆแม้แต่พระเอกยังงงวิครามก็พาพระเอกและลูกไปหลบก่อนก่อนจะเดินกลับมาและกล่าวกับพวกนักเลงอย่างหนักแน่นแล้วก็ดุเดือดว่าเขานั้นไม่เคยกลัวตายใครพูดแบบนั้นมันจะไม่ได้อยู่ชมโลกอีกต่อไปข้าคือวิครามราธอพร้อมกับจับหนวดสุดที่รักของเขาวิครามเนี่ยขอสาบานต่อหน้าลูกสาวครับว่าถ้าเขาตายก่อนพวกมันเขาจะยอมให้โกนหนวดและฝังร่างเขาลงดินได้เลยและให้พวกมันเข้ามาได้เลยใครแน่เข้ามาแล้วการบวกกันแบบ1 ต่อ 50ก็เริ่มขึ้นคนแรกที่พุ่งเข้าใส่วิครามก็โดนเขาฟาดกระเด้งพื้นแบบลูกปิงปองคน 2-3เนี่ยก็โดนทุกกระบวนท่าเลยครับทั้งเตะทั้งถีบทั้งยันมัดเข่าศอกเนี่ยมาหมดทั้งตระกูลแม้พวกมันจะมีอาวุธแต่อาวุธที่แท้จริงมันอยู่ที่ใจวิครามจัดการมันไปหลายคน แต่หายนะก็ได้มาเยือนเพราะว่าอาการเขากลับกำเริบวิครามปวดหัวอย่างหนักพวกมันเนี่ยก็อาศัยจังหวะนี้แทงมีดใส่วิครามแล้วรุมซัดเขาจนร่วงวิครามนอนแน่นิ่งไม่ไหวติงเหมือนจะแพ้แต่แล้วฝนก็ได้ตกลงมาเหมือนมีพระราชามาช่วยเมื่อวิครามได้สัมผัสน้ำเมื่อไหร่เขาจะมีพลังเพิ่มขึ้นทันทีอาการเขานั้นจะหายดีเป็นปลิดทิ้งชั่วขณะวิครามลุกขึ้นอย่างมีพลังและเขาก็เริ่มบรรเลงเพลงแข้งต่อจัดการพวกมันที่เหลือจนหมดแล้วก็ปิดฉากศึกนี้โดยการฆ่าบาบูลงไปพวกมันหลายสิบคนเนี่ยก็นอนเดี้ยงเรียงกับพื้นวิครามบอกกับชามาว่าคนอย่างเขานั้นทำตามที่พูดเสมอชามามองวิครามด้วยสายตาแห่งความศรัทธาแต่ว่าหลังจากจบศึกนี้พวกเขาเนี่ยก็ต้องรีบพาวิครามไปที่โรงพยาบาลเพื่อรักษาบาดแผลรวมถึงชินกีที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยซึ่งชามาเนี่ยก็บอกกับพระเอกว่าเขารู้ว่าตอนนี้พระเอกนั้นคงมีคำถามในใจมากมายครับถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้หรือว่าชายที่สู้และก็นอนอยู่ที่ห้อง ICU นั้นเป็นใครคนเราเนี่ยไม่ต้องมีชีวิตถึง100ปีเพื่อใช้มันทั้งร้อยแค่ทำสิ่งที่โลกจะจดจำเราไปอีก100ปีเท่านั้นนี่ไม่ใช่คำพูดของเขาแต่เป็นของวิครามวิครามนั้นเขาเหมือนกับตำรวจติดอาวุธ100นายวิครามเขาคือผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงแล้วชามาเนี่ยก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พระเอกฟังครับซึ่งเรื่องทั้งหมดมันเกิดเมื่อ6เดือนก่อน มีเมืองแห่งหนึ่งชื่อปัตนาเจ้าของที่ดินชื่อบับจีคนทั้งเมืองอยู่กันเยี่ยงทาสชุดตำรวจเป็นเพียงเสื้อผ้าห่อหุ้มร่างกายเท่านั้นแม้แต่ชามาเองก็เป็นตำรวจไร้น้ำยาคนหนึ่งครั้งหนึ่งภรรยาชามาหายไปแท้จริงแล้วกลับเป็นมุนนาลูกชายบับจีที่เอาเธอไปนอนด้วยชามาบุกไปที่บ้านบับจีเพื่อให้ช่วยเรื่องนี้แต่เมื่อเขาเห็นเมียตัวเองยืนอยู่ระเบียงแล้วร้องไห้ลูกชามาก็บอกว่านั่นไงแม่เราแต่ชามาก็อดกลั้นทำเป็นมองไม่เห็นและต้องหันหลังเดินกลับไปท่ามกลางเสียงหัวเราะของพวกบับจีและลูกน้องแต่แล้ววันหนึ่งก็มีชายคนหนึ่งมาที่นี่เขาเป็นเหมือนเทวดาและชายคนนั้นก็คือวิครามราธอเมื่อมาถึงที่หมู่บ้านนี้ก็เจอลูกน้องบับจี4คนที่คอยมาไถเงินหน้าหมู่บ้านซึ่งวิครามเนี่ยก็จัดการสั่งสอนพวกมันทันทีเขาใช้อ้อยฟาดพวกมันไม่ยั้ง และพอเขารู้ว่าเมียของชามาโดนบับจีจับตัวไปเขาก็บุกเดี่ยวไปที่บ้านบับจีวิครามเข้าซัดผู้มันนับสิบร่วงลงแล้วก็บุกขึ้นไปห้องมุนนาเขาก็ฟาดจูมุนนาก่อนจะโยนมันลงมาด้านล่างบับจีเห็นเขาก็ตกใจแล้วก็สั่งวิครามให้หยุดและเขาจะฉีกวิครามเป็นชิ้นๆแต่วิครามก็ไม่กลัวสักนิดพร้อมท้าทายว่าทำเลยแกทำไม่ได้หรอกได้แต่พร่ำไปเรื่อยวิครามก็ทิ้งท้ายว่าฉันคือวิครามราธอและฉันทำตามที่พูดเสมอวิครามเนี่ยก็ลากลูกชายบับจีไปมัดไว้หน้ารถแล้วก็ขับออกไปพร้อมกับภรรยาชามาเรื่องนี้เนี่ยมันทำบับจีโกรธมากๆเขาโทรสั่งรัฐมนตรีให้จัดการเรื่องนี้ให้รัฐมนตรีเนี่ยก็โทรไปบอกหัวหน้าของวิครามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นว่าให้คืนมุนนามาซะผู้การเนี่ยก็รับปากทันทีและเขาก็ได้ไปเปิดดูประวัติของวิครามซึ่งก็น่าประทับใจมากๆเพราะว่าเขาเป็นตำรวจน้ำดียุติธรรมไม่กลัวใครแล้วผู้การเนี่ยก็ไปพบวิครามซึ่งเขาก็บอกว่าชื่นชมวิครามมากประวัติยอดเยี่ยมแต่ว่านั่นไม่สำคัญตำรวจน่ะต้องมีความเกรงกลัวระหว่างปฏิบัติหน้าที่ลองคิดดูว่ากลางดึกที่กำลังนอนหลับอยู่แต่กลับมีโจรบุกเข้ามาผู้การเนี่ยก็พูดเพื่อให้วิครามนั้นเปลี่ยนพฤติกรรมที่ทำอยู่ทำตามที่บับจีต้องการซะนั่นคือปล่อยตัวมุนนาออกมาแต่วิครามนั้นก็พูดซะผู้การน่าเสียไปเลยครับว่าเขานั้นไม่กลัวตายคนที่ควรกลัวนั้นคือพวกที่ทำผิดกฎหมายต่างหากเขาปรารถนาเพียงอย่างเดียวคือเมื่อเผชิญกับความตายเขาต้องไม่กลัวและให้เกียรติหนวดของเขาชามาได้ฟังเนี่ยก็เคารพและศรัทธาในตัววิครามมากๆรวมถึงตำรวจทุกนาย หลายวันต่อมาครับศาลเนี่ยก็ได้ปล่อยตัวมุนนาเพราะว่ามีปัญหาทางจิตแต่แท้จริงแล้วเนี่ยมุนนามันไม่ได้เป็นอะไรครับรัฐมนตรีเป็นคนจัดการเรื่องนี้ทั้งหมดซึ่งบับจีก็บอกว่าวิครามเนี่ยมันหยามเกียรติเขาบับจีและรัฐมนตรีจึงวางแผนจะจัดการวิครามในงานเลี้ยงคืนนี้ซึ่งในงานเลี้ยงนั้นมุนนาเนี่ยก็อยากเล่นเกมซ่อนหากับตำรวจถ้าเขาจับใครได้จะต้องถอดเสื้อผ้าออกมุนนาเนี่ยเลือกตำรวจคนหนึ่งวิครามก็ชักปืนออกมาทว่ารัฐมนตรีก็ได้ห้ามเอาไว้และบอกว่ามุนนามีปัญหาทางจิตเขาแค่อยากเล่นเกมไม่มีปัญหาอะไรหรอกรัฐมนตรีเนี่ยก็บอกให้ถอดกระสุนปืนออกและเมื่อเกมเริ่มขึ้นมุนนาเนี่ยก็จับตำรวจได้แล้วก็สั่งให้ถอดเสื้อผ้าออกซึ่งตำรวจเนี่ยก็ต้องฝืนใจทำตามครับแล้วมุนนาก็ทำการเลือกวิครามเป็นคนต่อไปในการที่จะมาเล่นเกมพวกบับจีเนี่ยก็หัวเราะอย่างมีความสุขวิครามก็เดินถอยหลังไปบนดาดฟ้าของบ้านแล้วก็วางกระสุนปืนลงพื้นแล้วมุนนาก็เหยียบกระสุนปืนจนลื่นครับแล้วก็ตกดาดฟ้าลงมาตายพวกบับจีเนี่ยก็ตกใจ มากๆวิครามก็สั่งลูกน้องให้เขียนรายงานคนตายบอกว่าคนบ้ากระโดดจากที่สูงและให้รัฐมนตรีเซ็นเป็นพยานรู้เห็นด้วยบับจีเนี่ยโกรธพระเอกมากๆตำรวจทุกคนก็ปรบมือให้พระเอกและมองเขาด้วยสายตาแห่งความชื่นชมในความกล้าหาญนี้ หลังจากนั้นชาวบ้านทุกคนก็มารวมตัวกันฉลองการตายของมุนนาชาวบ้านดูมีความสุขมากและขอบคุณวิครามกันยกใหญ่ทว่าในงานนั้นวิครามก็เห็นท่าไม่ดีเขาสงสัยว่าคนของติดล่าน้องชายของบับจีเนี่ยแฝงตัวอยู่ที่นี่และก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับวิครามโดนแทงจากด้านหลังซึ่งก็เป็นฝีมือติดล่าที่ปลอมตัวเป็นหุ่นลูกน้องติดล่าเนี่ยก็เข้าซัดวิครามแต่ว่าเขานั้นก็ยังจัดการได้วิครามบอกติดล่าว่ารอบทำร้ายคนจากด้านหลังเนี่ยมันขี้ขลาดแน่จริงมาตัวตัวสิวะแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็เข้าบวกกันแบบตัวต่อตัวการสู้กันเป็นไปอย่างดุเดือดซึ่งติดล่าเนี่ยเป็นต่อเล็กน้อยครับมันโจมตีที่แผลของวิครามแต่แล้ววิครามนั้นก็เอาคืนและกำลังจะแทงคอติดล่าทว่าตอนนั้นก็มีเด็กคนหนึ่งครับที่ขาติดก้อนหินและก็มีรถที่กำลังจะไหลไปชนทำให้วิครามเนี่ยเลือกที่จะไปหยุดรถเพื่อช่วยเด็กคนนั้นเขาได้ช่วยชีวิตเด็กไว้แต่สภาพวิครามนั้นก็แทบจะหมดเรี่ยวแรงแล้วครับซึ่งติดล่าเนี่ยมันก็เดินมาหาวิครามทว่าวิครามนั้นไม่กลัวสักนิดพร้อมกับจับหนวดตัวเองและก็ยิ้มอ่อนๆและสุดท้ายเขาก็โดนติดล่าเนี่ยซัดจนสลบแล้วก็เอาตัวเขานั้นไปแขวนไว้กลางหมู่บ้านท่ามกลางชาวบ้านทุกคนที่ร้องไห้กันอย่างโศกเศร้าติดล่าเนี่ยมันก็ตะโกนกึกก้องว่าคนที่พวกแกศรัทธานั้นตอนนี้มันตายแล้วบับจีเนี่ยก็บอกกับชาวบ้านทุกคนว่าการแข็งข้อกับเขานั้นผลของมันก็จะเป็นแบบวิครามนี่แหละจำเอาไว้ซะพวกแกตำรวจและชาวบ้านทุกคนเนี่ยก็มาล้อมศพวิครามครับทุกคนโศกเศร้ากันมากๆแต่ถ้าว่าโบนั้นเธอเห็นวิครามขยับตาและก็บอกกับทุกคนว่าเขายังไม่ตายครับทุกคนเนี่ยต่างโล่งใจชาวบ้านที่เห็นเนี่ยก็สัญญาว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใครหลังจากนั้นพวกชามาเนี่ยก็พาวิครามไปซ่อนแล้วก็รักษาเขาแล้วก็พาเขาไปที่มุมไบเพื่อตรวจเช็คอาการซึ่งบาดแผลที่สมองของเขานั้นรุนแรงมากๆเขาสามารถตายได้ทุกเมื่อพวกเขาเนี่ยเลี้ยงดูชินกีด้วยความยากลำบากซึ่งพวกเขาก็ขอโทษพระเอกที่ทำให้เดือดร้อนแต่พระเอกก็ไม่ได้ว่าอะไรทว่าตอนนั้นหมอก็ออกมาพอดีและบอกกับทุกคนว่าวิครามตอนนี้เขาเหลือเวลาน้อยแล้วทุกคนเนี่ยก็รีบเข้าไปดูอาการเป็นครั้งสุดท้ายวิครามถามหาชินกีทันทีพระเอกก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเขาดูแลเธอเหมือนกับลูกคนหนึ่งวิครามก็ยิ้มแล้วก็สิ้นใจในที่สุด ตอนนั้นเองเนี่ยชินกีก็เข้ามาพอดีครับพระเอกรีบปิดหน้าวิครามและบอกชินกีว่าไม่มีอะไรลุงเขานอนไม่หลับนะชินกีก็เปิดเพลงของแม่เธอเลยก็บอกว่าพอลุงได้ฟังเพลงของแม่ลุงก็จะหลับเองพระเอกก็เข้ากอดชินกีทุกคนร้องไห้อย่างโศกเศร้าแล้วพวกเขาเนี่ยก็นำศพวิครามไปเผา พระเอกกลับไปยังหมู่บ้านเดฟกาโดยหวังว่าจะสวมรอยเป็น Rowdy Rathore ซึ่งตอนนั้นทูจีก็โดนลูกน้องบับจี4คนเนี่ยมารีดไถเงินรับแต่พวกมันก็เห็นพระเอกซะก่อนทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยก็มองเขาอย่างตื่นเต้นพระเอกเดินอุ้มลูกสาวเข้ามาอย่างเท่หนุ่มน้อยของที่นี่เนี่ยก็ตะโกนขึ้นว่าพี่กลับมาแล้วพวกรีดเงิน4คนเห็นพระเอกก็กลัวจนจูหดรีบถอดเสื้อผ้ารอให้พระเอกมาตีแต่วันนี้พระเอกมีธุระเลยให้ทูจีจัดการแทน ด้านบับจีเนี่ยที่กำลังรีดเงินชาวบ้านอยู่ไม่นานพระเอกก็ถอยรถเข้ามาเขาเดินลงมาในชุดของตำรวจพร้อมกับโบกมือให้ชาวบ้านนี่คือวิครามราธอในเวอร์ชั่นที่ฮากว่าเก่าครับบับจีก็ตกใจมากพระเอกเนี่ยตบบับจีไปหนึ่งทีก่อนที่จะเอาเงินที่รีดไถมาเนี่ยให้ชาวบ้านเอาไปแจกกันพระเอกก็บอกว่าเขานั้นกลับมาเพื่อฆ่าบับจีโดยเฉพาะพร้อมกับน้องชายด้วยเพื่อให้หมู่บ้านนี้มันสดใสขึ้นและแผ่นดินนี้เนี่ยมันจะได้สูงขึ้นด้วยบับจีก็บอกทันทีว่าไม่มีใครแตะต้องเขาได้ที่นี่เขาเป็นใหญ่เพียงคนเดียวพระเอกก็เห็นด้วยว่ามีเพียงคนเดียวที่จะเป็นใหญ่แต่คนนั้นคือเขาต่างหาก Rowdy Rathore พร้อมกับปัดหนวดเหมือนกับวิครามทว่าเป็นฝั่งซ้ายพระเอกก็บอกว่าพรุ่งนี้เที่ยงตรงเขาจะไปยังยุ้งฉางของบับจีแล้วก็แจกข้าวให้ชาวบ้านพระเอกบอกบับจีว่าอย่าทำให้เขาโกรธเขาทำตามที่พูดเสมอหรือแม้แต่สิ่งที่ไม่พูดเขาก็จะทำพร้อมกับฟาดจูบับจีไปหนึ่งทีและก็เดินสะบัดตูดออกมาแบบเท่ๆระหว่างขับรถกลับนั้นพวกเขาเนี่ยก็เจอกับนางเอกที่มาดักรอเจอพระเอกครับพระเอกเนี่ยก็ลงไปคุยด้วยและก็บอกว่าเขาคือวิครามราธอครับส่วนคนที่นางเอกพูดถึงนั้นคือศิวะคนที่หน้าเหมือนเขาต่างหากเขาเสียใจด้วยที่นางเอกต้องเสียผู้ชายดีๆอย่างศิวะไปพระเอกเนี่ยก็ขึ้นนั่งหน้ารถและก็บอกชามาขับไปเลยถ้าเธอไม่หลบก็เหยียบเธอให้เละไปเลย และเย็นวันนั้นนางเอกก็บุกไปที่บ้านพระเอกครับโดยใส่ชุดที่ให้เห็นเอวจนสุดท้ายเนี่ยพระเอกก็อดใจไม่ไหวที่จะมองเอวนางเอกและเขาก็ยอมรับในที่สุดว่าตัวเองคือศิวะแล้วทั้งสองก็ไปเดทแล้วก็เต้นกันหลังจากนั้นนางเอกเนี่ยก็บอกกับทุกคนว่าทูจีบอกเธอทุกอย่างแล้วจากนี้ไปเธอจะช่วยดูแลชินกีทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงซึ่งพวกชามาและโบเนี่ยก็ขอบคุณนางเอกมากๆเที่ยงวันถัดมาบับจีและพวกเนี่ยก็มารอพระเอกที่ยุ้งฉางครับแต่ถ้าว่าเลยเวลามาแล้วพระเอกกลับไม่มาบับจีก็บอกกับลูกน้องว่าวิครามเนี่ยมันไม่เคยทำตามที่พูดอยู่แล้วทว่าพระเอกกลับโทรมาบอกว่าตอนนี้เขาอยู่ที่โรงเหล้าของบับจีต่างหากแล้วก็ได้ติดตั้งระเบิดไว้แล้วบับจีและพวกทั้งหมดก็รีบไปที่นั่นทันทีแต่พอไปถึงโรงเหล้าเนี่ยก็ระเบิดหมดแล้วครับและพระเอกก็ได้โทรบอกบับจีอีกครั้งว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ยุ้งฉางและกำลังแจกข้าวชาวบ้านอยู่บับจีที่โดนพระเอกปั่นหัวเนี่ยก็รีบกลับไปที่ยุ้งฉางอีกครั้งแต่พอไปถึงพระเอกเนี่ยก็ได้แจกข้าวของบับจีให้ชาวบ้านไปหมดแล้วครับพระเอกบอกบับจีว่าพรุ่งนี้ตอนเที่ยงถ้าแน่จริงก็ให้มาที่จัตุรัสของหมู่บ้านเขาวางแผนจะให้ชาวบ้านเนี่ยรุมกระทืบบับจีบับจีก็ตอบกลับทันทีว่าพระเอกนั้นไม่มีทางรอดไปจากที่นี่พระเอกก็บอกว่าเดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนที่จะวิ่งไปหมอบกับพื้นบับจีก็งงว่าพระเอกทำอะไรก่อนจะสั่งลูกน้องเข้าไปจัดการแต่พอพวกมันวิ่งเข้าไปก็โดนระเบิดที่พระเอกวางไว้ลูกกระจอกนับสิบของบับจีก็โดนระเบิดร่วงระนาวแม้แต่บับจีเนี่ยก็ถูกเล่นงานจนหน้าดำพระเอกก็ลุกขึ้นและก็บอกว่าพวกนี้มันโง่จริงๆพระเอกเดินไปหาบับจีแล้วก็บอกว่าวันนี้มันแค่น้ำจิ้มแต่พรุ่งนี้คือของจริงบับจีเนี่ยแค้นจัดอยากฆ่าพระเอกให้ตายแต่พระเอกก็ส่งท้ายโดยการระเบิดรถบับจีทุกคันพร้อมกับสวมแว่นดำและก็เดินออกมาแบบ slow motion ตอนที่ผมดูก็คิดในใจว่ามึงจะเท่ไปไหนวะไอ้ทิศเท่เกิน เที่ยงวันถัดมาบับจีเนี่ยก็มาที่จัตุรัสของหมู่บ้านตามที่พระเอกท้าทายซึ่งชาวบ้านทุกคนเนี่ยก็มารวมตัวกันที่นี่ทั้งหมดบับจีเนี่ยไม่กลัวที่พระเอกบอกสักนิดเพราะว่าชาวบ้านทุกคนก็เหมือนทาสของเขาไม่มีใครกล้าทำอะไรเขาทั้งนั้นแล้วพระเอกก็ปลุกใจชาวบ้านในสิ่งที่บับจีทำกับพวกเขาทั้งปฏิบัติกับเขาเยี่ยงทาสรีดไถเงินและบอกให้ชาวบ้านออกมาตีบับจีได้เลยทว่าชาวบ้านนั้นก็ไม่มีใครหน้าไหนกล้าจะทำอะไรเขาเลยทว่าภรรยาชามาที่โดนมุนนาข่มขืนเธอก็เดินออกมาแล้วก็เข้าตบบับจีไม่ยั้งเธอถีบมันล้มลงก่อนจะเหยียบซ้ำและหลังจากนั้นชาวบ้านที่เห็นเนี่ยก็เข้ารุมพวกบับจีก่อนที่พระเอกจะจับบับจีไปขังไว้รัฐมนตรีรู้เรื่องเข้าก็รีบมาที่โรงพักทันทีและก็บอกพระเอกว่าตีผู้ต้องหาลับหลังเขาได้ยังไงพระเอกก็ขอโทษรัฐมนตรีก็มองไปยังบับจีเพื่อจะสื่อว่าตัวเองจัดการให้แล้วนะทว่าพระเอกก็สั่งลูกน้องตีมันต่อหน้ารัฐมนตรีเดี๋ยวนี้ลูกน้องเนี่ยก็ฟาดบับจีต่อไม่ยั้งแล้วพระเอกก็ส่งตัวบับจีกลับไปติดล่าน้องชายบับจีเมื่อได้เห็นสภาพพี่ชายเจ็บหนักจนแทบเดินไม่ไหวเขาก็เดือดมากๆและก็ได้ไปลักพาตัวนางเอกและชินกีมาที่บนภูเขาซึ่งเป็นถิ่นของพวกมันติดล่าเนี่ยก็บอกนางเอกว่าเมื่อวิครามมาช่วยเธอที่นี่เขาจะฆ่ามันซะนางเอกก็บอกทันทีว่าไอ้พวกโง่วิครามเนี่ยตายไปแล้วคนที่จะมานี้เขาคือศิวะเขาเนี่ยคือคนจริงแม้วิครามจะตายไปแล้วแต่ศิวะแฟนของเธอก็ร้ายกาจไม่แพ้กันเขาคือจอมวายร้ายของแท้เลยติดล่าเนี่ยก็สั่งลูกน้องฆ่าเด็กซะแต่ไม่ทันลงมือมีดก็ลอยเข้าปากชายคนนั้นและก็เป็นฝีมือของพระเอกนั่นเองพระเอกก็บอกกับพวกมันถ้าแม้แต่จะแตะพวกเธอเขาจะฆ่ามันซะติดล่าเนี่ยก็สั่งลูกน้องทุกคนเข้าจัดการพระเอกพระเอกก็ได้ขว้างหินใส่รังผึ้งผึ้งนับพันเนี่ยก็พุ่งใส่พวกบับจีติดล่าก็รีบเอาผ้าคลุมตัวเองไว้พระเอกเนี่ยก็พานางเอกแล้วก็ลูกสาวหนีออกมาพวกเขาเนี่ยหนีเข้าไปในซอกภูเขาซึ่งพอฝูงผึ้งสงบลงพวกบับจีก็รีบตามพระเอกทันทีแต่พระเอกนั้นก็เอาก้อนหินใส่ผ้าและก็ฟาดใส่พวกมันเขาจัดการลูกน้องบับจีรัวๆด้านติดล่าที่อยู่บนภูก็ถือมีดมองดูพระเอกสู้อยู่ด้านล่างพระเอกเนี่ยสู้กับพวกมันอยู่นานเลยครับเขาจัดการลูกกระจอกทั้งหมดแต่แล้วติดล่าก็โหนเชือกลงมาแล้วก็ถีบใส่พระเอกแล้วจากนี้ก็จะเป็นศึกระหว่างพระเอกและไอ้ติดล่าจอมพลัง และเมื่อทั้งสองเข้าบวกกันช่วงแรกเนี่ยพระเอกโดนซัดอยู่ฝ่ายเดียวเลยครับติดล่าบีบคอพระเอกยกขึ้นที่หน้าผาแต่พระเอกก็ถีบสลัดออกมาได้และยกสองก็เริ่มขึ้นพระเอกเปลี่ยนกลยุทธ์สู้โดยเน้นเจาะยางเขาเตะขาติดล่าไปเรื่อยๆจนมันเริ่มขาอ่อนจริงๆแล้วก็เป็นพระเอกที่เอาคืนแบบทบต้นทบดอกทั้งสลับขาเตะกระโดดถีบลอยฟ้าและครั้งสุดท้ายกระโดดสองขาเข้าแข้งติดล่าเต็มๆจนร้องลั่นสนั่นไป10ภูพระเอกเนี่ยเข้าสู้กับพวกมันต่อที่สะพานกลางภูเขาก่อนที่บับจีจะมาสู้ด้วยบับจีเนี่ยแทงมีดโดนอกพระเอกแต่พระเอกนั้นก็ยังนิ่งก่อนจะหักมือบับจีแล้วก็เตะมันร่วงลงพร้อมกับดึงมีดออกด้านติดล่านั้นมันก็ยังเดินไหวครับแล้วก็โหนเชือกลงไปหาพวกนางเอกที่อยู่ด้านล่างติดล่าเนี่ยมันจะฟันมีดฆ่าเธอทว่าตอนนั้นพระเอกก็ได้มัดบับจีแล้วก็ปล่อยลงมาทำให้สองพี่น้องลอยเท้งเต้งอยู่กลางผาแล้วพระเอกก็ปิดฉากโดยการตัดเชือกพวกมันทั้งคู่จนสุดท้ายทั้งบับจีแล้วก็น้องสุดชั่วก็ได้ตกลงมาตายแล้วพระเอกเนี่ยก็นำศพติดล่าและบับจีไปโชว์ให้ชาวบ้านทุกคนดูชาวบ้านทุกคนเห็นก็ฉลองอย่างมีความสุขกับการจากไป ของพวกเลวทรามนี้ครับ พอฉลองกันแล้ว พระเอกและนางเอกพร้อมกับชินกี พวกเขาเนี่ยก็จะเดินทางกลับ แต่พวกเรียดเงิน4คน เมื่อเห็นพระเอกเนี่ยก็รีบถอดเสื้อ และขอให้พระเอกฟาดให้หน่อย พระเอกก็ตบหัวไปเบาๆ ก่อนที่จะเดินทางกลับ แล้วหนังก็จบลงตรงนี้ครับ และนี่คือ Rowdy Rathore 2012 เรียกข้าว่าธอร์ ก็ถือว่าเป็นหนังที่สนุกมากๆเรื่องหนึ่งครับทำคะแนนจาก IMDb ไปที่ 5.9 คะแนน และ Rotten Tomato เนี่ยได้ไปที่ 55% ครับ ผมก็เชื่อว่าวิดีโอนี้จะมอบความสุขให้กับทุกคนได้นะครับ และหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ผมขออภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ ผม MangoMan สวัสดีครับ